วิธีชำระคืนสินเชื่อด้วยตัวเองที่แอป SCB Easy หยิบมือถือของคุณขึ้นมา แล้วทำตามขั้นตอนได้เองง่ายๆ วิธีการชำระคืนสินเชื่อด้วยตัวเองผ่านแอป SCB Easy เปิดแอป SCB Easy จากนั้นเลือกไอคอนรูปบัญชีด้านล่างแถบเมนู เข้าไปที่บัญชีสินเชื่อของฉัน และเลือกอัพเงินทันใจ เลือกจ่ายเลยเพื่อชำระสินเชื่อ เลือกบัญชีที่ต้องการชำระสินเชื่อ เลือกปิดยอดหากต้องการชำระทั้งหมด หรือเลือกระบุจำนวนหากต้องการชำระคืนบางส่วน ระบุจำนวนเงินที่ต้องการชำระคืน และกดตรวจสอบข้อมูลเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ตรวจสอบข้อมูลการชำระคืนสินเชื่อ จากนั้นกดยืนยันเพื่อดำเนินการชำระสินเชื่อ ชำระคืนสินเชื่ออัพเงินทันใจเรียบร้อย เพียงเท่านี้คุณก็ชำระสินเชื่อได้อย่างสบายใจ วงเงินเพื่อธุรกิจโตทันใจ อัพเงินทันใจ